คุณหญิงดีกว่านะคะ ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ใหม่ <laughs> ไม่แพ้กันเลยนะเออมามาต่อกันนะคะที่คุณแมวจิรศักดิ์ดีกว่าค่ะ
ครับ
เป็นคนที่ชอบสะสมพระเครื่อง
เหรอ
แปลกไหม
ไม่แปลกผมว่าพี่แมวเขาดูจาก
เออ
หน้าตาแล้วโอกาสสะสมพระเครื่องน่าจะมีนะแต่ไม่รู้ว่าเยอะขนาดไหนแนวไหนกันแน่อะไรอย่างเงี้ย
ทำไม เออ ใช่ไหมเดี๋ยวดูกันนะคะว่าสะสมเยอะแค่ไหนนะคะ
ฮะ ครับ
เห็น ไอ จี นักดนตรีคนเก่งค่ะแมวจิรศักดิ์อัพภาพตัวเองเลือกพระเครื่องก่อนทัวร์คอนเสิร์ตก็นึกว่ามีของขลังนะคะมาวันนี้เราเจอเขาก็เลยมีโอกาสจ่อไมค์ถามถึงกับขำกลิ้งเลยล่ะค่ะเพราะว่าร็อกหลักสี่วงเล็บอายุนี่นะคะชี้แจงว่าพระเครื่องไม่ได้ช่วยให้ร้องเพลงดีแต่ช่วยไม่ให้ผีหลอกค่ะ
เอา
ที่บ้านมีเยอะ เวลาจะไปไหนต่างจังหวัดเราก็จะเลือกดูว่า เอาองค์ไหนไปอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเจอผีบ่อย
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับความเชื่อเรื่องเล่นดนตรีแต่ว่าเจอผีบ่อย
ครับครับเป็นเป็นความเชื่อส่วนตัวเริ่มแบบว่าใสๆคลีนคลีนเนี่ยไม่ไม่ได้ดื่มเหล้าไม่ได้อะไรแล้วแบบเหมือนเวลามันเยอะขึ้นก็เลยมีโอกาสได้เจอสิ่งเหล่านั้นมากขึ้น <laughs> แต่ก่อนแต่ก่อนไม่ได้เจอเพราะว่าไปไหนเมาตลอด
ครับ
หลับเมาหลับผีไม่ได้หลอก
เออเริ่มเริ่มเริ่มมีสัมผัสแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่พี่
แต่ <laughs> สักพักหนึ่งอะฮะก็
เป็นปีแล้ว
เป็นปีแล้วครับเพราะว่าพอเรา พอเราเลิกกินเหล้าเลิกอะไรเราออกกำลังกายอย่างเดียวมันเหมือนกับว่าเรามีสติ <laughs> แล้วเราก็สวดมนต์สวดอะไรแล้วเสร็จแล้วมันก็เริ่มเจอเจอ
นี่นะครับ ขำจบนะครับขอตบประเด็นดีๆนะเพราะวันนี้เด็กชายคุณธรรมปานพุ่มนะครับหรือว่าน้องแจสเปอร์ลูกชายวัยสองขวบครึ่งของพี่แมวนี่เขาบอกตอนนี้เริ่มฉายแววศิลปินตามคุณพ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่
น้อยเขาชอบดนตรีแล้วก็ เห็นเครื่องดนตรีเนี่ยเขารู้แล้วว่าจะต้องเล่นแบบไหนยังไง
รู้จักเครื่องดนตรีเยอะไหม
ครับก็ก็มีรู้จักกลองกีตาร์เปียโนแล้วก็พวกเครื่องเป่าเพลงแรกที่เขาหัดร้องคือเพลง Bodies ของ Drowning Pool นะครับเป็นร็อกแบบว่าเมทัลอยู่เหมือนกัน
ใครสอนก็ต้องเป็นคุณพ่อแล้ว
คือผมว่านั่งซ้อมเพลงแล้วก็นั่งฟัง Let the bodies hit the floor Let the body เขาก็ยืนอยู่ข้างๆแล้วเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าว้าววากตามอะไรเงี้ยผมว่าเฮ้ยเป็นไรวะลูก
แสดงว่าฟังหลายเรื่องดนตรีคือมีแววไหม
คุณแม่ก็ปวดตับ
ทำไมคุณแม่ปวดตับล่ะพี่
ฮะ เพราะคุณแม่ไม่ชอบให้วากฮะ
คุณพ่อจะปูพื้นฐานยังไงเพื่อให้น้อง เดินตามรอยคุณพ่อไหมครับ
คือผมว่า ไม่ต้องปูอะไรมากเลยครับเหมือนกับว่าเขาเขามาทางนี้โดยตรงเลย คราวก่อนไปทำเขาเรียกว่า brain scan นะฮะ brain scan คือคือไป วัดลายนิ้วมือฮะสิบนิ้ว
ครับ
เพื่อที่จะดูแผนที่ในในสมองมันมันจะเห็นหมดเลยว่าสมองของเราเป็นยังไง
เหมือนที่พี่แมวลงในไอจีป่ะอันที่เราไป
ใช่ฮะของแจสเปอร์นี่ความสามารถด้านภาษาและดนตรีเนี่ยพุ่งปรี๊ดขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะฮะ
ถามเล่นๆนะคะทิ้งท้ายบอกว่าพี่แมวอยากจะให้แจสเปอร์ร้องเพลงอะไรต่อเป็นเพลงที่สองนะคะคุณพ่อขาร็อกก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันก็ต้องเป็นเพลงนี้สิซิงเกิลฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อถูกลืมเพลงใหม่ในอัลบั้มล่าสุดของคุณพ่อแน่นอนสิครับถามได้ แต่ถ้าน้องจับแบบใช่เลยอ่ะ
ใช่อ้าวโธ่เรื่องท่ากีตาร์นี่อีกคนหนึ่งนะถ้าใช่นี่โปรดิวเซอร์เราวันนี้เนี่ยจัดรายการเสร็จผมจะไปดูเลยปกติผมจะต้องไปไปเป็นแฟนคลับเขา
เฮ้ยโง่ ค่ะ อ๋อ
ขับนี่ขับไล่นะ
<laughs>
ที่นี่เขาเล่นที่แซกโซโฟนอ่ะคุณแซกโซโฟนนี่
อ่า
ส่วนใหญ่นักดนตรีต้องเก่งนะเขาโอ้โห่ท่าเขาอย่างเงี้ยคือยังไม่ทันใส่ยังไม่ทันเล่นคอร์ดเลย
อ่าใช คือทำไมคะไฟช็อตเท้าอยู่หรือเปล่า
นิดนึง แต่เก่งจริงพี่พึ่งนี่โปรดิวเซอร์ของเราในวันนี้เดี๋ยวจะไปดูแซกโซโฟน
<laughs>